ปากประกาศสิทธิ์ชีวิตรุ่งโรจน์พูดอะไรได้ตามปากพูดแล้วรวยด้วยคาถาพระร่วง คาถาวาจาสิทธิ์พระร่วงเรื่องปากต้องยกให้ดาวพุธ คนที่มีดาวพุธดีพูดเก่งพูดแล้วรวย คนที่ดาวพุธเสีย ดาวพุธจรพบอริ มรณะวินาศ พูดแล้วสวย ปากหาเรื่องใส่ตัว คนที่ดาวพุธสถิตภพพันธุปุตตะ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ คนที่มีดาวมฤตยู สถิตราศีมิถุนหรือกันแช่งไข่ตายหาหมด แค่ดาวพุธดวงเดียวพูดทั้งวันไม่จบ หลายคนบอกเลยคิดไว้ในใจแล้วว่า อยากจะขออะไรเทวดา คนที่ขอเก่งๆ ไม่ได้มีปู่เฒ่าชูชกคนเดียวในโลกซะที่ไหน เราทุกคนก็มีวาจาสิทธิ์ได้ โบราณว่า ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่เช่นนั้นก็ต้องพึ่งมนต์คาถา คาถาพระร่วง ตั้งนะโมสามจบ และว่าตาม อิมังสัจจวาจังอธิฐามิ ทุติยัมปิอิมังสัจจวาจังอธิฐามิ ตาติยัมปิอิมังสัจจวาจังอธิฐามิ วันนี้ถามว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์คืออะไร วาจาศักดิ์สิทธิ์คือวาจา ที่มีอำนาจบันดาลให้สิ่งที่กล่าวออกไป สำเร็จได้ดังประสงค์ ผู้ใดได้ฟังจะต้องทำตาม วาจาสิทธิ์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ จะต้องเป็นผู้มีบุญมารองรับ ด้วยการบำเพ็ญกุศลทางวาจาเอาไว้ คือรักษาศีลข้อสี่เป็นอย่างดี โดยพูดจาไพเราะอ่อนหวาน พูดคำจริงที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและก็ผู้อื่นด้วย และงดเว้นวจีทุจริต วจีทุจริตก็คือการพูดเท็จ การพูดคำหยาบคาย การพูดส่อเสียดและการพูดเพ้อเจ้อ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านกล่าวไว้ว่า ถ้าใครต้องการวาจาศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ ต้องพยายามห้ามวาจาทุจริตเสีย พวกที่พูดวาจาพล่อยๆเอาเรื่องเอาราวไม่ได้ วาจาเหลวไหล ชนิดนี้ฆ่าวาจาของตัวเอง ทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง ไม่มีใครทำให้ นี่ต้องอุตส่าห์แก้ไขวาจาของตน ให้เป็นวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานอยู่ร่ำไป นี่เป็นประโยชน์แก่ตนด้วย เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นด้วย เป็นทั้งประโยชน์แก่กันและกัน หัดวาจาไพเราะเสียแต่ชาตินี้ ชาติต่อๆไป วาจาของตนศักดิ์สิทธิ์ จะพูดอะไรสำเร็จกิจหมดทุกสิ่ง ถ้าใช้วาจาหยาบคาย ก็เท่ากับวาจาเอง ในชาตินี้ก็ดี วาจาหมดอำนาจหมดสิทธิ์ ไม่มีอำนาจอะไร พูดไปก็เท่ากับไม่ได้พูด พูดอะไรเป็นไม่สำเร็จ สำหรับบางคนอาจเป็นเรื่องยาก ที่จะทำได้บริสุทธิ์ครบถ้วนทุกประการ ทั้งการไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบคาย ไม่พูดส่อเสียด และไม่พูดเพ้อเจ้อ แต่ถ้าเรางดเว้นคำพูดเหล่านี้แล้ว ได้วาจาศักดิ์สิทธิ์มาเป็นการตอบแทน ก็คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม จากนี้ไป ถ้าคิดให้รอบคอบ และถามตัวเองทุกครั้งก่อนทำผิดศีล ข้อที่สี่ว่า นี่เรากำลังจะทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองอยู่หรือเปล่า เชื่อว่าเราจะสามารถรักษาศีลข้อสี่ได้บริสุทธิ์มากขึ้น คำสอนพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่สด จันทสาโร ในวันนี้เราพูดถึงคนที่มีจิตแรง วาจาศักดิ์สิทธิ์ แช่งใครคนนั้นก็เป็นอย่างนั้น แถมเป็นคนมีซิกเซนส์แรงมาก วันนี้จะเผยดวงตามวันเกิด ว่าคนเกิดวันใดจิตแรงแรง วาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดดีได้ดี พูดแช่งใครคนนั้นก็เป็นเช่นนั้น พูดขอคู่รักก็สามารถมีคู่แท้ มิตรแท้ได้ คนที่เกิดวันพุธ คนวันพุธเป็นคนมีจิตอธิษฐานแรง คนที่ยังไม่มีคู่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อาจมีใครเข้ามามองเราเข้ามาสนใจเรา เวลาทำบุญให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เจอมิตรแท้ คู่แท้ เราสามารถเจอได้ เพราะคนวันนี้จิตแรง และเป็นคนพูดอะไร วาจาศักดิ์สิทธิ์ด้วย แช่งใครคนนั้นก็เป็นอย่างที่ปากว่า และเวลาชมใครคนนั้นก็เป็นเช่นนั้น ส่วนคนที่มีคู่รักอยู่ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าต่างคนต่างยุ่งกับงาน หรืออยู่ๆก็ไม่อยากคุยกัน เพราะฉันก็เหนื่อย เธอก็เหนื่อย แนะนำหาเวลาให้กับกันบ้าง ทางด้านคนโสดให้ไปไหว้พระแม่อุมา พระแม่รัศมี พระแม่กวนอิม ให้ไปขอคู่กับท่านได้ หรืออะไรที่ติดขัด ให้สวดมนต์ถวายท่าน ได้ชีวิตเราจะคล่อง คนวันนี้เป็นคนมีศีลมีธรรมมากพอสมควร ทางด้านการงานก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จ สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับความงามจะมีชื่อเสียงขึ้น จากคนที่เคยเงียบๆก็จะดีขึ้น และคนที่เป็นผู้ชาย มีดวงนารีอุปถัมภ์ติดต่ออะไรกับผู้หญิง จะค่อนข้างประสบความสำเร็จ ส่วนคนที่หางานให้ติดต่อกับผู้หญิง คุณจะได้งานจากผู้หญิงเหล่านั้น และถ้าใครทำงานและรอรุ้นตำแหน่งอยู่ ตำแหน่งมีโอกาสขึ้น คนวันพุธจะได้โชคจากผู้หญิง ส่วนคนที่เป็นผู้หญิงอยู่ ขอให้เข้าหาคนที่เป็นผู้หญิงอายุมากกว่า เอาเป็นว่าการงานดี ตำแหน่งกำลังจะเคลื่อน คนหางานอยู่กำลังจะได้งาน เพราะผู้หญิง ส่วนทางด้านการเงิน คนนี้ต้องระวังโดนโกง เราไม่โดนคู่รักของเราก็โดน แม่เราก็โดน พ่อของเราก็โดน หรือคนรอบตัว เพราะฉะนั้นระวังโดนโกง ระวังโดนหลอก ระวังโดนเอาเปรียบ คนที่โดนหลอกโดนโกงเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นคนมีเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นมนุษย์ สิ่งที่อยากให้ทำคือชำระหนี้สงฆ์บ่อยๆ ห้าบาทสิบบาทตามวันที่ตู้ เวลาทำบุญสังฆทานเสร็จ บอกว่าให้ไปผ่อนกรรมที่ข้าพเจ้าเคยคดโกง เคยเบียดเบียนผู้ใดมาในอดีตชาติถึงปัจจุบัน ทำให้โดนโกงโดนหลอกบ่อย ทำให้เจอคดีความบ่อย ขอส่งผลเป็นอโหสิกรรม และก็จะหมดเงินไปกับญาติพี่น้องเยอะด้วย เดี๋ยวคนโน้นคนนี้เข้ามาขอเงิน ตั้งแต่วันนี้ไป เราก็จะรู้สึกแย่ แต่เราก็ให้ละ ส่วนทางด้านสุขภาพ จะรู้สึกตึงๆ ปวดหลังปวดไหล่ ปวดแขน และคนวันนี้ลองสังเกตดู น่าจะมีอุบัติเหตุจากความซุ่มซ่าม เดี๋ยวก็ชนโน่นชนนี่หรืออะไรมาชนเรา เพราะฉะนั้นระวังอุบัติเหตุซุ่มซ่ามของตัวเอง แต่ไม่ใช่อุบัติเหตุใหญ่ อาจจะเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไร เพราะดวงคุณจะเจอยาดี หมอดีเสมอ เพิ่มเติมอีกนิด สี่ราศีต่อไปนี้ วาจาศักดิ์สิทธิ์ ห้ามแช่งคนอื่นเด็ดขาด เพราะมักจะเป็นจริง สี่ราศีที่วาจาศักดิ์สิทธิ์ ได้แก่ราศีมังกร ราศีมีน ราศีตุล และราศีพิจิก สี่ราศีดังกล่าวนั้นมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไรมักเป็นจริง อีกทั้งยังเป็นคนที่มีเซนส์แรงมาก พูดดีได้ดี แต่ถ้าหากพูดไม่ดี หรือแช่งใคร ส่วนใหญ่มักจะเป็นตามคำที่แช่ง เพราะฉะนั้นห้ามแช่งใครเด็ดขาด สุดท้ายทุกคนล้วนแล้วแต่จะได้รับบทเรียน ในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปทั้งสิ้น พยายามใจเย็นๆ พูดแต่สิ่งดีๆ เพราะถ้าหากพูดแต่สิ่งดีๆ ก็จะสามารถดึงดูดเรื่องราวดีๆ เข้ามาหาตัวของคุณเองได้ นอกจากนั้นยังเป็นคนที่มีเซนส์แรงมาก จะรู้ว่าใครเป็นคนดี หรือใครเป็นคนที่เข้ามา เพื่อหวังผลประโยชน์จากเรา ฉลาดเฉลียว มองคนออกตามคนอื่นทัน ใครดีมาดีกลับ ใครร้ายมาร้ายกลับเช่นกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย